ข้อที่ 49 นะคะ ตอบข้อที่ 1 อ่ะ ต่อไปมาดูข้อที่ 50 밑줄 친 부분 ก็คือ ส่วนที่ขีดเส้นใต้ A ก็คือเอาความหมายตรงนะคะ ก็คือตรงส่วนที่ขีดเส้นใต้ เส้นใต้คือ 밑줄
ส่วนที่
친 ก็คือมาจาก 치다 นะคะ แปลว่าขีดนั่นเอง 니은 ก็คือที่ทำให้ verb กับนามสัมพันธ์กัน สัมพันธ์กับคำว่า 부분 ก็คือตรงหรือว่าส่วนนะคะ เราเอาความหมายส่วนนั่นเอง A ก็ตรงนะคะ 밑줄 친 부분에 ก็คือตรงส่วนที่ขีดเส้นใต้ แล้วก็ 나타난 ก็คือมาจากคำว่า 나타나다 나타나다 นะคะ ก็จะมีความหมายว่าปรากฏหรือว่าปรากฏออกมาหรือว่าเผยออกมา หรือจะแปลว่าแสดงออกหรือว่าสื่อออกหรือว่าพรรณนาก็ได้ ปรากฏขึ้นก็ได้ ตัดดาไซนีอึนเข้าไปนะคะ คือที่ แล้วตามด้วยพิลจา พิลจานะคะ ก็จะมีความหมายว่าผู้เขียนหรือว่าผู้แต่งนั่นเอง เอยก็คือของอ่ะถ้าเราแปลตรงนี้นะคะ 나타난 필자에 ก็คือของผู้แต่งที่ปรากฏให้เห็นนั่นเอง แล้วก็คำว่า 태도로 ก็คือมาจากคำว่า 태도 태도 ก็คือท่าทางหรือว่าอากัปกิริยาหรือว่าท่าที หรือจะแปลว่าทัศนคติก็ได้ อันนี้เอาความหมายลักษณะท่าทางนะคะ 로 ก็คือโดยด้วยเป็นหรือว่าจาก ในที่นี้เอาความหมายจากนะคะ 로 แล้วก็ 알맞은 것 ก็คือข้อที่ถูกต้องหรือว่าสิ่งที่ถูกต้อง 고르십시오 คือกรุณาเลือก อ่ะเราก็ได้แล้วก็คือ กรุณาเลือกข้อที่ถูกต้องจากลักษณะท่าทางของผู้แต่งหนังสือหรือว่าผู้แต่งที่ปรากฏตรงส่วนที่ขีดเส้นใต้ 밑줄 친 부분에 나타난 필자의 태도로 알맞은 것을 고르십시오. อ่ะ ข้อที่ 1